ครับ
สวัสดีครับ
ชื่อดีโดครับเป็นพนักงานควานช้าง
อ๋อดีโด
ที่
เป็น เป็นควานช้างเนาะ
แอคครับ ครับ
ดูแลใครครับดูแลยายไหน
ดูแลดูแลยายทองคูณครับ
ยายคูณยายทองคูณอ๋อวันนี้
ครับผม
มารับยายคำมูลกับยายมาลีใช่ไหม
ครับครับ
อ่าไปเลยครับ อันนี้น้องดีโดนะครับเป็นน้องควานที่ดูแลยายคูณประจำแต่ว่า วันนี้ยายมาลีกับยายคำมูลไม่ยอมเข้าไปในบ้านป่าครับน้องก็ต้องมาตามเข้าไป <laughs> อันนี้อีกอีก อันนี้อีกน้องหนึ่งครับน้องสมบุญน้องสมบุญสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับน้องสมบุญเป็นคนดูแลยาย
ดีครับ
มาลีโดยตรงเลยครับตอนนี้จะมารับยายเข้าบ้านป่าละยายไม่ยอมเข้าไปสักที เดี๋ยวมาดูน้องควานครับตอนยายเข้าบ้านป่ากัน รับยายครับ <laughs> ก็อาจจะมีเสียงดังใช้เสียงนิดหนึ่งครับยายไม่ค่อยได้ยิน นะครับน้องสองคนน้องสองคนก็จะช่วยกันครับดูแล ยายทั้งสี่ น้องควานครับจะมีทั้งสี่สี่ควานดูแลยายทั้งสี่ยาย นะครับประจำเลย ในการเดินในการกินเนื่องจากว่า ยายต้องทำกิจวัตรประจำวันพร้อมๆกันครับถ้าเราไม่ดูพร้อมๆกันยายก็จะ ใช้เวลาเยอะนะครับ อันนี้น้องสมบูรณ์ครับเริ่มมาบอกยายมาลี ให้เดินแล้วครับเพื่อจะเข้าไปในบ้านป่า จุดนี้ครับจุดดงมะขามก็จะให้ยายได้ใช้พื้นที่ในการเดินเข้ามาใช้ใช้พื้นที่ได้บ้างครับแต่ก็ไม่บ่อย จุดที่เป็นหลักๆเลยที่ยายจะต้องไปอยู่ก็คือบ้านป่า น้องควานก็เดินเข้ามาแล้วครับ ยายมาลีครับเดินตรงมาแต่ว่ายายมองไม่เห็นครับเมื่อกี้ยายก็ จะชนไปที่ต้นมะขามนิดหนึ่ง <laughs> ยายแก่แล้วครับ ยายก็จะไม่ดื้อครับน้องควานมาบอกแล้วก็เดินเลยครับเดินตรง จะใช้สัมผัสในการเดินครับ จะเดินตรงไปตามดงมะขามเลยหรือว่าจะออกถนนครับ แต่ว่ายายน่าจะออกถนน น้องควานบอกว่าให้ออกถนนดีกว่านะครับ เดินตรงไปต้นมะขามต้นมะขามเยอะครับเดี๋ยวยายมองไม่เห็นยายชนอีก ไปเลยครับออกออกออกถนนไปเลยไปเลย <laughs> น้องควานบอก ยายมาลีก็เดินนำหน้าครับยายคูณ ยายขมูลครับจะอยู่ด้านหลังจะใช้คนงวงไปชนแล้วครับอ่ะไปยาย ให้เราไปแล้วก็ไป <laughs> ส่วนยายมาลีก็บุกไปครับบุกไปเลยนะครับน้องควานก็จะเป็นห่วงครับเดินไปดู เดี๋ยวไปส่งยายเข้าบ้านป่ากันครับ ยายมาลีจะมองไม่เห็นครับ ในตายายจะมองไม่เห็นเลย ยายจะสัมผัสครับ อาจจะชนบ้างอะไรบ้างครับ น้องควานก็จะต้องมาดึงมาช่วยนะครับ บอกมาทางนี้ยายมาทางนี้ <laughs> ส่วนยายขมูลเองครับ ก็เป็นห่วงครับ ยายมาลีเดินไปก็จะเดินตามครับ ไปไหนก็ตาม เพื่อจะบอกยายว่าโอเค ยายไปเลยตรงแล้วนะไม่เป็นไร <laughs> ถึงจุดที่เป็นถนนแล้ว ยายจะสัมผัสพื้นถนนได้ครับ แล้วก็จะเดินตรงไปได้เลย เป็นความคุ้นเคยของยายครับ ส่วนยายขมูลเอง ก็ ออกตามมาเหมือนกัน
เปิดมือถือมาเห็นภาพงามตาจับใจ ช้างพังสี่ยายอยู่ในจอทุกครั้งไป ยายคำมูลนั้น
น้องควานก็จะมีนิดๆครับแกล้งยาย
ยายมาลีสดใส ยายคุณชอบฉันไง
ตีบ้างอะไรบ้างครับแต่ก็เป็นการหยอกกัน
ยายคำแพงยิ้มแย้มยินดี
นี่ยายเดินตรงครับไปที่บ้านป่าแล้วครับ
ไม่ ต้องไปถึงไป ไม่ต้องก้าวขาเข้าไป
จุดนี้จะเป็นจุดเชื่อมต่อระหว่างบ้านป่ากับแปลงไผ่กับดงมะขามครับ
แค่กดดูคลิปเมื่อไรหัวใจก็พองโต
เป็นจุดที่ยายชอบที่จะเข้ามาแวะเข้ามา
ยายยายของเรานั้นน่ารักน่าเอ็นดู
มีอะไรกินเยอะครับมีอะไรที่ยายอยู่เยอะ
ความสุขส่งถึงผู้ กดไล
แต่ในบ้านป่าครับ
ค์กดแชร์กัน
ก็มีของกินอยู่เยอะ <laughs> ยาย เข้าไปก็ไม่อดครับ แต่อย่างที่บอกครับยายอยู่ในบ้านป่ามาทั้งวันครับวันละ แปดเก้า ชั่วโมง <laughs> ก็อยากจะมาสัมผัสจุดที่ยังไม่เคยเข้าไปอยู่บ้าง ดงมะขามก็เป็นจุดหนึ่งที่ยายอยากจะเข้าไปสัมผัสครับ ลองมาจากแปลงไผ่ <laughs> แปลงไผ่ ดงหญ้า ป่ามะขาม <laughs> เป็นที่สิ่งที่ยายชอบ เติมต้นมะม่วงของยายคำแพงให้ไปด้วยครับ อีกจุดหนึ่ง รวมทั้ง ต้นยางนาของยายคูณด้วยครับ ตามไปดูยายในบ้านป่ากันครับ
โอ้ช้างพังสี่ยายมนรักออนไลน์ ผูกพันหัวใจ เราทุกคน
ถึงจุดบ้านป่าแล้วครับ
ร่วมยินดี
ยายก็
ขอบคุณ
จะค่อยๆเดินน้องขวัญก็จะไม่เร่งให้ยายเดินเท่าไหร่ครับ
ผู้ดูแล ที่ มีน้ำใจ บันทึกภาพงามส่งมาให้เราชม
แต่ก็จะคอยดูห่างๆไม่ให้แวะละ มาถึงจุดบ้านป่าละ น้องควานก็จะ
บางทีก็เดินเล่น
ไม่ได้ว่าอะไรครับ
บางทีก็อาบน้ำเย็น กินกล้วยกินอ้อยให้เห็น เพลินตาไม่เคยเบื่อ เสียงปราณบ้างเป็นครั้งคราว ยิ่งดูยิ่งอยากเจอ ความผูกพันเอ่อล้น เหมือนคนในครอบครัว ไม่ต้องไปถึงไป ไม่ต้องก้าวขาเข้าไป แค่กดดูคลิปเมื่อไรหัวใจก็พองโต ยายยายของเรานั้น
น้องควานก็จะประคองยายมาลีครับ บอกว่าอย่าไปตรงนั้นมันเป็นดงมะขามกับของอีก
ความสุขส่งถึง
<laughs> ให้เข้ามาในบ้านป่าไปเลยไป
กดไล ค์กดแชร์ โอ
เตรียมหยวกกล้วยไว้ให้กินแล้ว มีใบกล้วยเยอะเลย ไปไปกินกล้วยดีกว่ายาย
ผูกพันหัวใจ
ไม่ต้องมาเก็บกิน
เราทุกคน
<laughs> ยายขมูลก็จะอยู่ห่างๆครับ ยายขมูลรู้ครับ เป็นห่วงยายมาลีตลอด
ผู้ดูแล
แต่ก็จะไม่เข้าไปแทรกแซงระหว่างน้องควานกับยายมาลีครับ
บันทึกภาพงามส่งมาให้เราชม
จุดนี้เป็นจุดบ้านป่าครับที่ยายมาถึงแล้วยายก็จะ
แต่ละคลิปที่เห็นซึมซับในความดีจากความ
แยกย้ายกันนะครับ ด้านซ้ายมือปกติแล้วด้านขวามือตรงนี้ครับ ปกติแล้วจะมีต้นคางกับต้นยางนา
ยายมีชีวิตที่สุขสบาย
ที่เป็นสัญลักษณ์ของบ้านป่าทุกเช้าครับยายเข้ามาถึง ยายก็จะมาอยู่จุดนี้ก่อน แล้วก็ค่อยกระจายตัวไปอยู่จุดอื่นครับ แต่วันนี้ยายแวะที่ดงมะขามนาน น้องควานก็ไปตามมาครับ ยายคำมูลกับยายมาลีมาถึงแล้ว ส่วนยายคูณนะครับ น่าจะอยู่ในบ้านป่าจุดตรงโน้นครับ เห็นยายคูณอยู่ ตรงบ่อน้ำของยายครับ เดี๋ยวไปดูยายกัน
ช้างพังสี่ยาย ผู้เป็นแรงใจ ให้เรามีรอยยิ้มได้ ทุกครั้งที่มองไป
เข้าบ้านป่าแล้วครับ ก็จะเห็นจุดที่วางรองรองน้ำไว้ให้ยายได้กินครับ ในหลายจุดด้วยกัน จุดนี้ต้องจุดดงมะขามครับ วางรองน้ำไว้ให้ยายจุดหนึ่ง แต่ว่ายายน่าจะไม่ค่อยกินครับ ยายไปกินอยู่ด้านใน น้องควานก็เลยยังไม่ได้เติมน้ำ ถ้าหน้าร้อนยายจะเดินมาน้องควานก็จะเติมน้ำให้กินตรงนี้ครับ อีกจุดหนึ่งครับ ตรงต้นจามจุรีก็จะมีรองรองเอาไว้ให้ยายอยู่เหมือนกัน ในหลายๆจุดครับ ก็จะมีจุดที่วางรองน้ำไว้ให้ยายไว้ได้กินครับ เพื่อจะให้ยายได้ผ่อนคลายในเรื่องของการกระหายน้ำที่เดินกินหญ้าไปไม่ต้องย้อนกลับไปกินน้ำที่เรือนอาหารครับ นี่ก็เป็นอีกรองหนึ่งครับ ที่วางไว้ให้ยายตามจุดของต้นไม้ในบ้านป่าครับ ตอนนี้ยายเข้ามาละ เดินตรงไปที่เรือนอาหารครับ น้องควานก็ไม่อยากให้ยายอยู่แถวๆนี้ กลัวว่ายายจะเข้าป่าไผ่อีก น้องควานจะทำอย่างอื่นไม่ได้ครับ น้องควาญก็ค่อยๆประคองไปครับไม่ได้รีบร้อนไม่ได้เร่งไม่ได้ไล่ยาย ยายจะก็ค่อยเดินไปเหมือนกันนะครับ เนื่องจากว่า ด้วยร่างกายที่ชราอายุที่เยอะนั่นแหละครับ <laughs> ส่วนยายที่เห็น ตรงนี้ครับไม่แน่ใจว่าเป็นยายคูณหรือ ยายคำแพงครับ เห็นไกลๆนี้มองไม่ออกครับ แต่ถ้าให้เดาน่าจะเป็นยายคูณครับ ยายคูณน่าจะอยู่ตรงนี้ส่วนยายคำแพงน่าจะอยู่ที่ต้นมะม่วงของยาย เดี๋ยวไปดูใกล้ๆกันครับ เป็นยายคูณครับกำลังกินหยวกกล้วยครับ ตรงนี้น้องควาญที่ ขับรถมาเมื่อกี้ครับก็เอา ต้นกล้วยใบกล้วยหยวกกล้วยมาทิ้งไว้ให้ยายเพื่อให้ยายได้กินครับ ยายก็กำลังกินหยวกกล้วยอยู่ จุดตรงนี้ครับเป็นจุดเรือนอาหารที่ยายจะกินข้าวเหนียวในช่วงเย็นทุกวันครับ ยายก็จะอยู่บริเวณนี้ ตอนเช้าครับ ส่วนยายคำแพงครับที่เห็นกำลังเดิน ยายน่าจะไปที่จุด ริมคลองของยาย พื้นที่ในบ้านป่ามีเยอะครับยายก็จะเดินไปในจุดที่ยายอยากจะไป ที่ยายเคยไปและยายคุ้นเคยอยู่ตรงนั้นและมีความสุขยายก็จะอยู่จุดนั้นนาน ถ้าเป็นพื้นที่ของบ้านป่าในหลายๆจุดครับ จะไม่ได้ไล่ยาย ให้ไปอยู่จุดใดจุดหนึ่ง ถ้ายายเข้ามาอยู่ในเขตบ้านป่าแล้วก็จะปล่อยให้ยายอยู่ ตามธรรมชาติของยายครับ ยายคูณครับกินหยวกกล้วย <laughs> ไม่ไปรบกวนยายตรงๆครับไม่แอบถ่ายยายให้ยายปล่อยให้ยายได้กิน อย่างมีความสุขของยายครับ
โอ้ช้างพังสี่ยายมนรักออนไลน์ผูกพันหัวใจ เราทุกคนร่วมยินดี ขอบคุณผู้ดูแลที่มีน้ำใจ บันทึกภาพงามส่งมาให้เราชมช้างพังเสีย รักนะ จะติดตามตลอดไป
ช่วงนี้ครับเข้ามาในบ้านป่าดูยายทั้งสี่ยายแล้ว สิ่งที่ขาดหายไปคือนกกระยางขาวน้อยครับไม่เห็น ช่วงที่ก่อนที่ฝนจะตกมานกกระยางขาวน้อยค่อนข้างเยอะเลยครับ ที่จะมาอยู่กับยายยายเตะดินเล่นดินนกกระยางขาวน้อยก็จะเก็บตัวหนอนตัวไส้เดือนที่อยู่ใต้ดินกินครับ แต่ช่วงนี้ฝนตกมาค่อนข้างเยอะอากาศชุ่มครับแมลงก็เยอะ นกกระยางขาวน้อยก็น่าจะไปหากินแมลงตามทุ่งหญ้าต่างๆที่เขียวขจีนั่นแหละครับ ตอนนี้ยายคูณเดินมาที่เรือนอาหารละ ไปหาน้องควาน <laughs> น้องควานก็อยู่ตรงเรือนอาหารนั่นแหละครับ เตรียมอาหาร เตรียมภาชนะต่างๆ เตรียมนึ่งข้าวเหนียว เตรียมดูแลยายครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมช้างพังสี่ยาย และเป็นกำลังใจให้ช้างพังสี่ยายตลอดมา หากท่านต้องการที่จะเป็นกำลังใจให้ช้างพังต่อไปได้มีกำลังใจได้ถ่ายคลิปวิดีโอนะครับ ท่านสามารถที่จะกดปุ่มขอบคุณ ปุ่ม Super Thanks ใต้คลิปวิดีโอนี้ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช้างพังสี่ยายต่อไป สำหรับวันนี้ผมเจริญเชิญชม ขอตัวลาทุกท่านไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าช้างพังสี่ยายพร้อมด้วยยายคูณและยายคำแพงด้านซ้ายมือไกลๆนู่นครับ ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนพบกันใหม่
โอ้ช้างพังสียายสุขใจไหมสบายกาย
ช้างพังสี่ยายสวัสดีครับ
พื้นป่ากว้างใหญ่ไร้ทุกข์คลายเรื่องวุ่นวาย ชีวิตบรรปลายสดใสใช้ดุจดาวพราย ช้างพังสียายยิ้มแย้มพรายสุขไม่นาย สีพังเพื่อนรักสุขนักในบ้านนี้ ขอพระเทวีคุ้มครองยายทั้งสี่ ชั่วกาลนานปีสุขสีสวัสดีเอ่ย